สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาอีกแล้ว เจ๊แดงมาตอนค่ำมาตอนดึกนะคะ เพิ่งมาจากอบรมอุดร อบรมพนักงานไทยประกัน ไทยประกัน เป็นไทยประกันเต็มตัวแล้วเด้ค่ะ สอบผ่านแล้วเด้ค่ะ ผ่านแล้วค่ะ แสดงความยินดีกับเจ๊แดงแน่ ที่สอบผ่าน อบรม1วันกับครึ่งวัน สอบอีกครึ่งมื้อ สอบบ่แล้วก็สองรอบอยู่นั่นแหละค่ะ โอ้ย ต้องใช้ความไหวพริบและความสามารถพิเศษเนาะค่ะเนาะ จั่งซั้นบ่ผ่านเด้ค่ะ ต้องมีความสามารถพิเศษนะ มีไหวพริบ มีเล่ห์เหลี่ยมจักหน่อย มีเล่ห์เหลี่ยม มีจริตมารยาสักหน่อยนะคะ ใช้ความคิดไหวพริบให้มันดีเนาะค่ะเนาะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่เนาะค่ะเนาะ สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอเนาะค่ะ เจ๊แดงหายหน้าไปก็บ่สั่งครีมก็ได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ โทรหาแอดมินเฮาได้ค่ะ ครีมทากลางคืนทากลางวันพร้อมสบู่หนึ่งชุดโปรอยู่ที่ 1,200 บาท ถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สบู่ก้อนละ 100 บาท ห้าก้อนเก็บเงินปลายทางไม่เสียค่าส่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยาสายตา ยาสายตาแก้บำรุงสายตา ฝ้าฟาง แล้วก็เป็นอาหารเสริม 12 ออยพลัส บำรุงทุกส่วนในร่างกาย แต่ข้อสำคัญบ่งไปที่สายตาเนาะค่ะ แล้วก็แคลเซียม บำรุงกระดูก บำรุงฟัน บำรุงส่วนที่เป็นกระดูกทุกส่วนเนาะค่ะ แล้วก็ข้อสำคัญแก้ปวดกระดูก แก้ปวดเกาต์ ลดบวมของเกาต์ได้ผลค่ะท่านผู้ชมเนาะ หลายๆ ท่านได้ตอบโจทย์ ตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์ หรือว่าโทรมาไลน์มาบอกว่า ปวดบรรเทาทุเลาเบาบางลงเนาะค่ะเนาะ มันจะไม่บวม ข้อสำคัญบวมจะลดลงนะคะ แคลเซียมเนาะ อ่ะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย มาเมื่อยๆ มากันนั่งปุ๊บกางจอปั๊บเนาะค่ะ อยู่ในมือเจ๊แดงแล้ว เอามาเบิ่งอันข้อมูลเก่า ที่เป็นน้ำจิ้มซะก่อนเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์นำเด้อ เป็นกำลังใจให้นำเด้อ เป็นสาวขายประกันแล้ว ขายทุกอย่าง ขายครีม ขายสบู่ ขายยาก็บ่รวยนะ ขายประกันบ่รวยดอกค่ะ แต่ว่ามันก็ผ่อนแบ่งเบา ผ่อนผันความเดือดร้อนของเฮาให้ได้ ให้มันได้เนาะ แบ่งเบา ผ่อนพัน ผ่อน โอ้ย ผ่อนผัน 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 <laughs> ผ่อนผัน ผ่อนผันความเดือดร้อน เงินในกระเป๋าเฮาลงได้เนาะค่ะเนาะ ช่วยเหลือท่านได้นะคะ ออมด้วยการมีคุ้มครองเราด้วยเนาะค่ะ เฮ็ดก็เฮ็ดไว้เถอะค่ะ สำหรับผู้มีเงินเนาะ ใครก็สิไปฝากธนาคาร สำหรับผู้บ่มีก็เงินซื้อเลขเด้ คือซื้อเลขได้หลายแท้ งวดละหลายแท้ อันนี้ปีละเที่ยหนึ่ง ว่าไปซั่นนะคะท่านผู้ชม แล้วแต่ความคิดของเฮาเนาะ คิดให้ดีให้มันเกิดประโยชน์นะ ใช้เงินต่อเงินนะคะ ใช้เงินให้เป็นเนาะ อย่าให้เงินใช้เรา ให้เราใช้เงิน ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะนะ เพราะว่าหวยก็เป็นการลงทุน ลงทุนความเสี่ยงสูงมาก ลงทุนที่จะไม่ได้คืน ซื้อ 10 งวด ถูกจักงวด ซื้อปีหนึ่งถูกจักเที่ย ถามเจ้าของเบิ่งค่ะเนาะ เราเอาเงินมาทำตรงนี้ไว้ เก็บหยอด หยอด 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 หยอดไว้ คือซื้อเลขนี่ ซื้อเลขหยอด 100 ปีหนึ่งก็ได้หลายบาทค่ะท่านผู้ชมเนาะ หยอดใส่กระปุกไว้เนาะ ซื้อเลขแล้วเด้อ 100 หยอดลงนี่ ส่วนที่ไปซื้อจริงๆ 1,000 ส่วนที่ซื้อเล่นๆ 100 อันใดมันสิได้คุ้มค่ากว่ากัน ปีหนึ่งจั่งมาเปิดเนาะค่ะเนาะ ทุกวัน ทุกวัน โอ้ย ทุกงวด คันเก็บ 100 ก็ 2,400 เนาะ 2,400 บาท อย่าเว้าหลาย ไปเบิ่งเลขนำกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมเนาะ ข้อมูลเก่าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยค่ะเนาะ บ่เคยผิดจักเทื่อตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาค่ะ 10 กว่างวด จะ 20 งวดแล้วนะคะ สามตัวนี้ไม่เคยผิดสักที 106 มานำกันทั้งสองเทื่อ 93 ก็มานำกัน และเป็นล่างและเป็นบนก็มีค่ะ เป็นทั้งบนเป็นทั้งล่างก็มี ส่วนมากจะมาบนถ้ามาตัวเดียวเนาะค่ะ ถ้ามาสองตัว ตัวหนึ่งก็สิเป็นล่าง ตัวหนึ่งก็สิเป็นบน ประมาณนี้ล่ะ งวดที่แล้วก็เข้า 903 930 เรียงกันลงมาเลย เคยเข้าไปนี่มานี่เนาะค่ะ แล้วก็ไปนี่มานี่ แต่งวดนี้มาเรียงกันเลยค่ะเนาะ เด่น 0 เด่น 4 เด่น 9 เนาะ งวดนี้เนาะ ก็เด่น 3 เจ๊แดงว่ามา 3 แน่นอน เพราะเอาตัวนี้เป็นหลัก มาตัวนี้ไปเบิ่งนำกันค่ะบัดนี้ งวดที่แล้วเขาเจ้าก็เด่น 0 อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 0 เดี๋ยว เขาเจ้าเด่น 0 อยู่ตรงนี้ คนละอาจารย์กันเด้อค่ะ แล้วก็ 02 04 นะ 02 04 07 เด่น 0 จับใส่ 03 03 06 04 ถ้ามีนะ เจ้าจับใส่ 04 02 เด่นที่ 04 เนาะ เอามางวดนี้มาเบิ่งนำกันอีกค่ะ เจ๊แดงมั่นใจว่า 3 งวดนี้มามั่นใจว่าจั่งใด เบิ่งค่ะบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเจ๊แดงสิอธิบายให้ฟัง มา 2 ตรงกัน อ่ะ เบิ่งอันเก่าประกอบกันเด้อค่ะเด้อ มา 2 อันนี้งวดก่อนบ่ตรงเนาะค่ะเนาะ 0 กับ 3 บ่ตรง แต่ว่างวดนี้มาตรงกัน มาตรง ถ้าตัวนี้มาบ่ตรง มันสิเป็น 9 บ่ 9 กำลังวันก็มาบ่หลายเนาะ 9 กำลังวันมาบ่ 9 กำลังมาบ่หลาย 5 บ่ 5 ตรงนี้ก็บ่มี 2 มา 21 25 21 25 ถ้า 6 มา 61 บ่มี 65 ตัวนี้บ่มี 69 บ่มี มาได้ตัวเดียว หรือจะมา 62 ตายบัดนี้ สิมั่นใจว่าตัวใด มั่นใจตัวเดียวคือตัวอยู่กลางค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวใดมาแฮง เอาใส่ตัวนั้นค่ะ เพิ่นมั่นใจว่ามา 0 กับ 4 20 21 อาจมานำกัน 26 บ่มี 26 มันสิมานำกันบ่ 2 26 ตัวนี้ 2 เด่น 2 เด่น 2 มา 6 6 6 6 6 โอ้ แสดงว่าเด่น 2 กับ 6 แต่ตัวเทิงเพิ่นเด่น 2 กับ 9 สิมานำกันอีกบ่คะงวด งวดก่อนบ่มาเนาะ เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นค่ะ งวดก่อนนี่ 903 งวดนี้สิเป็น 723 บ่ 25 มานำกันบ่ น่าจะเป็น 26 26 ก็มานำกันได้บ่ เอาท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆ มาตัวใด ของคุณนันพัฒน์มาตัวไหน ไปเบิ่งมาประกอบใส่เด้อค่ะ แล้วก็ของคุณยิ่งยงมาตัวไหน งวดก่อนคุณยิ่งยงมา 2 กับ 3 มันตรงๆ กันในนี่นะคะเนาะ แต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าจะบ่ตรงนะ งวดนี้บ่ตรงเลย เอาไผสิถูก แต่ที่แน่ๆ ในนี่ถูกค่ะ สามตัวนี้ถูกแน่นอน ถูกทุกงวด เจ๊แดงมารับประกันถูกทุกงวด เผลอๆ มาสามตัว เผลอๆ มาสองตัว มาด้วยกันสองตัวเป็นไปได้เนาะ 92 95 นี่มานำกันเป็นไปได้มากเลยเนาะ ถ้าจะมา 9 เนาะ หรือสิเป็น 29 บ่ค่ะท่านผู้ชม เอา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ งวดก่อน 0 มาแฮงแม่นบ่ งวดนี้ 2 มาแฮงค่ะ 2 มาแรง ซึ่งตรงกับตัวบนด้วย งวดก่อนยังบ่ตรงกับตัวบน ตัวนี้คือตัวจะมาทุกงวดทุกงวด บ่ตัวนี้ก็ตัวนี้ค่ะ ตัวใดมันกำลังมาแฮง เขาเจ้ามาเด่นตัวใด ตอนนี้รู้สึกว่า 2 จะมาแฮงค่ะ 2 มาหลายอาจารย์แล้วนะคะ 5 ยังบ่ทันได้เห็น เอารอเซียนหนองคายสิมาตัวใด งวดก่อนเพิ่นให้ 5 กับ 9 มา 9 เนาะค่ะ มา 9 เป็นหลักร้อย เอาท่านผู้ชม ขอท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆไปนำกัน เจ๊แดงก็เอามาต้อนมาฝากแล้ว ขอตัวไปอาบน้ำก่อน มาแต่เฮ็ดประกัน เอ้ย สมัคร ไปสมัครตัวแทนประกัน ไปสอบเป็นตัวแทนประกันได้ละเด้อค่ะเด้อ ดีใจนำเจ๊แดงเด้อ สอบยากก็ยากเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เป็นกันง่ายๆเด้อ ความสามารถล้วนๆเนาะค่ะเนาะ ครับ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิด